สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์นวรัตน์คงทองนะคะ ที่ส่งไม้ที่ส่งไม้ต่อแบบสวยงามมากค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็มีพลัง แล้วก็ส่งต่อพลังที่แบบสุดยอดและยอดเยี่ยมที่สุดให้กับน้องๆนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน Oxcash ของเราค่ะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ชื่อจารวีกิติลงค่ะ หรือว่าน้องแนนของเรานะคะ เอ่อตอนนี้นะคะ แนนก็เตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วแหละ เพราะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษของพวกเราอีกอีกหนึ่งวันเนาะ ก็เป็นวันปีใหม่ไทยของเรา แนนก็แพ็คกระเป๋าเตรียมตัวที่จะเดินทางไปบ้านเกิดค่ะ ไปไปบ้านของคุณแม่นะคะ ที่อยู่โคราชค่ะ ทีนี้เมื่อเมื่อคืนนี้ก็ได้ข่าวกับทาง upline สูงนะคะ แจ้งมาบอกว่าเออน้องแนนช่วยแชร์หน่อยนะวันนี้ก็บอกไม่เป็นไร ถือว่าวันนี้เราเราก็ได้มาพูดคุยกันอีกหนึ่งวันนะคะ ต้องขอแนะนำอาชีพนะคะ ก็จะมีคนใหม่เข้ามาในนี้อาจจะยังไม่รู้จักแนน ก็ปัจจุบันแนนก็ทำอยู่หลายอาชีพจริงๆค่ะ แต่กว่าจะมาทำ ที่แบบสำเร็จเท่าทุกวันนี้นะคะ มันก็ต้องใช้ความพยายาม แล้วก็การเรียนรู้และฝึกฝนตัวเองอยู่ต่อเนื่องค่ะ ก็ทำประกันชีวิตนะคะทำมาหลายปีแล้ว ก็เป็นผู้บริหารศูนย์ของไทยประกันชีวิต แล้วก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจอีกสองธุรกิจนะคะค้าอะไหล่รถยนต์มือสองค่ะ ก็คือเชียงกงค่ะ เป็นเป็นมืออะไหล่มือสองที่แบบว่าเหมือนเชียงกงทั่วไปนั่นแหละค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะขายในกลุ่มของโตโยต้าค่ะ เพราะเรารู้ว่าโตโยต้านี่คือเป็นเป็นเป็นยี่ห้อที่แบบยอดฮิตนะคะ ก็อะไหล่ราคาถูกแต่ก็ขายออกได้ง่ายนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ที่ยอดนิยมนั่นเองค่ะ ก็อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ ก็เป็นค้าพืชเกษตรส่งออกต่างประเทศค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังดำเนินอยู่ต่อเนื่องนะคะ ก็อย่างเมื่อวานนี้ก็ไปรับลูกค้าที่มาจาก ประเทศอินเดียค่ะ ก็ได้เข้าไปพูดคุยเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของของเราอะค่ะ ก็เป็นลูกค้ารายใหม่ แต่เชื่อไหมคะ ด้วยจิตวิญญาณของเราเนาะ ใจเราก็อยากจะแบบเปิดนำ Oxcash เนาะ แต่ก็เหมือนแบบต้อง คือเรารู้ไงว่าธุรกิจของเรานี่มันมันมันสุดยอดอะค่ะ แล้วเราก็มองเห็นว่าเอ๊ะธุรกิจเรามันต้องขยายอย่างรวดเร็วค่ะ อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง Oxcash มากเลย แต่ก็ทางหุ้นส่วนก็สะกิดไว้ ก็คือเขารู้ไงว่าว่าว่าเรานี่คือจะเริ่มเปิดแล้ว ก็ก็สะกิดไว้ว่าเอออย่าเพิ่งพูดมันยังไม่ยังไม่ยังไม่ถึงเวลา นั่นแหละค่ะก็ก็ก็ต้องควบคุมและ control ตัวเองเนาะเพราะคืออยากเล่าไงคะอยากเล่าเกี่ยวกับเรื่อง Oxcash ให้คนแบบมากมายให้รู้ว่า Oxcash เรามาสุดยอดขนาดไหน แล้วเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าขยายขยายธุรกิจ Oxcash ให้ให้เติบโตอะค่ะ เพราะเรามองเห็นว่า ยิ่งถ้าเกิดคนเข้ามาใช้เหรียญเรามากเท่าไหร่เราก็มาสร้างเครือข่าย ผลิตคนจำนวนมากๆอะค่ะเรารู้เลยว่าเหรียญเราจะเพิ่มมูลค่าได้อย่างรวดเร็วนะคะอย่างแนนเป็นนักธุรกิจแนนก็จะมองออกเนาะว่าถ้าเกิดเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะหาเงินกับแพลตฟอร์มเนี่ยเราจะหาในรูปแบบไหนนะคะทีนี้วันนี้ทำไมแนนถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจคือต้องขอบคุณพี่แอนภัทรประภาเจริญกุลเมธีนะคะที่มาแนะนำธุรกิจดีๆให้กับแนนนะคะแล้วพี่เขาก็เป็นต้นแบบที่ดีแล้วทำให้เราแบบ เป็นมืออาชีพได้อะค่ะก็คือจะสอนทุกอย่างที่ ที่ที่เครื่องมือในการสร้างอาชีพอะค่ะเกี่ยวกับ Oxcash ก็คือให้เข้ามาเรียนรู้ในในกลุ่มของ ยู บี ที Team นะคะแล้วก็จะลงภาคปฏิบัติก็คือจะร่วมไปทำงานกับเราค่ะเราก็จะมองเห็นพี่เขาว่าพี่เขาสุดยอดจริงๆแล้วก็ก๊อปปี้ได้ได้แบบไม่ยากค่ะแล้วอีกอย่างที่สำคัญนะคะคือมิตรสัมพันธ์ค่ะมิตรสัมพันธ์แล้วความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้อง เราเป็นทีมค่ะแล้วเราอยู่บ้าน ยู บี ที Team ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเราความเราสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นได้ว่าพี่เขามีความรักและหวังดีกับเราจริงๆค่ะแล้วหนูก็เชื่อว่ากลุ่ม ยู บี ที Team ทุกคนนะคะก็จะมีความรู้สึกแบบนี้เช่นกันเพราะว่าผู้นำต้นแบบที่ดีที่สุดของเราก็คือพี่พี่พลอยพรหมโชติคีรีวันค่ะเป็นเบอร์หนึ่งของ ยู บี ที Team ต้องขอบคุณพี่เขานะคะที่ที่ที่ส่งไม้ต่อแล้วก็สร้างกลุ่มเรียนรู้เพื่อให้เราได้เป็นมืออาชีพค่ะเรารู้ได้เลยว่าพวกเราจะแตะเงินล้านได้อย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็ขอบคุณอีกท่านนะคะ พี่ พี่สาวทิพย์สิตาค่ะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีแล้วก็อยากจะแบ่งปันแล้วที่สำคัญพี่เขาก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็คอยคอยให้ความเป็นพี่เป็นน้องเราไปบ้านท่านทีไรก็อิ่มทุกรอบค่ะไม่มีรอบไหนที่จะไม่อิ่มก็ทุกวันนี้น้ำหนักขึ้นก็ยังคิดอยู่ว่าจะจะต้องโทษโทษพี่สาวแล้วแหละเพราะว่าไปทีไรก็จะได้กินไข่ที่แบบสุดยอดที่สุดปกติแนนจะไม่กินไข่ทอดนะคะจะไม่กินไข่ที่จะไม่กินอะไรทอดๆแต่พอไปบ้านพี่เขานี่คืออดไม่ได้ค่ะต้องกินค่ะเพราะว่าไข่ที่อร่อยที่สุดก็คือไข่ ซอยร้อยห้าสิบรามคำแหงของเรานั่นเองค่ะนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่ไม่กล่าวไม่ได้เลยค่ะถ้าเกิดไม่มีท่านในวันนี้ก็จะไม่มีพวกเราที่จะอยู่ในห้องนี้นะคะคือท่าน เอฟ บี ค่ะมิสเตอร์ เอฟ บี ที่เป็นผู้ที่สร้างแพลตฟอร์มแล้วสร้างธุรกิจเพื่อให้พวกเราได้เติบโตแล้วก็จับเงินแสนเงินล้านได้อย่างรวดเร็วจริงๆธุรกิจเนี้ยเป็นแนนเคยได้ยินมาเมื่อสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะมีคนมาเล่าให้แนนฟังเกี่ยวกับเหรียญคริปโต แต่มีตัวกลางนะคะมีตัวกลางแนนก็เคยเข้าไปฟังแต่เรารู้สึกว่ามันห่างไกลจากตัวเราแล้วมันเพิ่งเข้ามาช่วงแรกๆเลยแล้วเราก็ได้ยินมาว่าโอ้อะไรที่มันเกี่ยวกับเหรียญคริปโตแล้วมันอันตรายส่วนใหญ่จะมีคนคดโกงกันมากในในในธุรกิจเกี่ยวเกี่ยวกับเหรียญคริปโตหนูก็ไม่ได้ทำแต่เปิดโค้ดนะคะเปิดไปสามโค้ดเปิดไปสามโค้ดแต่เราก็แนะนำเพื่อนๆเราให้เข้าไปทำอะค่ะแต่คนที่เขาเคยเล่นเหรียญแล้วก็ซื้อขายเหรียญเทรดเหรียญอยู่แล้วเขาก็เลยขอซื้อโค้ดของแนนอะไป นะคะแต่ก็ได้กำไรจากการที่ที่ขายขายโค้ดเราอะค่ะนิดหน่อยแต่เชื่อไหมคะเพื่อนเราคนนี้มันรวยมากตอนนั้นได้เงินจากธุรกิจอันอันนั้นแหละที่ไม่อยากจะกล่าวชื่อนะคะก็ได้มามากกว่ายี่สิบล้านนะคะแต่ธุรกิจนั้นก็ต้องปิดไปเพราะว่า มันมีข่าวที่ที่ที่ทางที่มีการจับกลุ่มอะค่ะก็ก็ปิดไปแล้วแต่เพื่อนเราก็ไปแปรผันก็ไปทำตัวอื่นเนี่ยนี่ ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่นะคะอยากจะกลับไปแนะนำเพื่อนคนนี้แต่ยังหาเบอร์ไม่เจอนะคะเพราะเรารู้ว่าเขาเนี่ยยังอยู่ในธุรกิจตรงนี้อยู่นะคะเชื่อค่ะเพราะว่าเขาร่ำรวยจากตรงนี้มาแล้วก็ทำมาหลายค่าย นะคะอยากอยากจะไปบอกธุรกิจที่มันของจริงอ่ะเรานี่มันของจริงอ่ะแล้วเราไม่ได้คดโกงใครแล้วมันเป็นแพลตฟอร์มที่มันไร้ตัวกลางค่ะแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่มันล้ำสมัยแล้วก็ทำง่ายมากเพราะตั้งแต่สมัยที่เราไปฟังเรามันรู้สึกว่าของเขาน่ะมันยากแต่พอเรามาฟังของเราของเราง่ายมากเราก็ได้รับโอ้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะจากแผนรายได้นะคะ ทีนี้วันนี้นะคะทำไมอ่ะแนนถึงได้ตัดสินใจเข้ามาลุยในธุรกิจนี้อย่างจริงจัง เพราะหนูหนูเรียนประกันมาหนูจะรู้ว่า คนที่ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ เกษียณนะเกษียณอย่างมีคุณภาพน่ะแล้วมีมีเงินทองใช้อ่ะนะคะอย่างสุขสบายน่ะมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยส่วนใหญ่น่ะเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะที่แบบว่ายังทำงานหนักแล้วพักไม่ได้อ่ะ พอเรารู้สัจธรรมตรงนี้ค่ะเราก็อยากจะทำในขณะที่เรายังมีกำลังอยู่ยังไม่เกษียณน่ะแต่เราจะหางานอะไรที่มันแบบระยะสั้นนะคะทำแบบระยะสั้นแล้วมันวางมือได้เพราะทุกทุกวันนี้ธุรกิจที่แนนทำเนี่ยถามว่าวันนี้เราเราไม่เราไม่ขายมันก็ไม่มียอดเราก็ไม่มีรายได้นะคะ มันเป็นธุรกิจที่มันยังวางมือไม่ได้แต่ถ้าเกิดวันไหนเราวางมือแล้วเนี่ยรายได้เราก็จะไม่เกิดแต่พอเราเข้ามาศึกษาแผนใน Oxcash อะค่ะเรารู้เลยว่าถ้าเกิดวันนี้เราทำเต็มร้อยให้เวลากับมันเยอะๆแล้วก็ลงมือทำแล้วก็เรียนรู้อย่าง เรียนรู้อย่างตาม step อะค่ะนะคะแล้วเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะฝึกตัวเองให้เป็นมืออาชีพแล้วเราก็จะได้ไปทำงานให้มันเป็นมืออาชีพได้ นะคะเราเชื่อว่าในธุรกิจเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์เราได้ สามถึงห้า ปีเราร่ำรวยแน่นอน นะคะจากประสบการณ์ที่เคยทำธุรกิจมาหลากหลายนะคะ ก็เลยมองว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่ง่ายอย่างที่อย่างที่หนูเคยเคยเล่าให้ฟังอย่างครั้งที่แล้วว่า ไอ้สิ่งที่ยากๆอ่ะเราเคยทำมาหมดแล้วอ่ะแต่พอสิ่งง่ายๆมามันเราจะไม่ทำให้สำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไหมอ่ะเออเราลองลุยกับมันสักตั้งหนึ่งแล้วเดินในรูปแบบตามที่ upline นะคะที่เขาวางแผนมาให้เราแล้วเราก็ทำตามที่ที่ทางผู้ที่สำเร็จแล้วน่ะเขาแนะนำเราเราเชื่อว่าวันนี้เราก๊อปปี้คนที่สำเร็จยังไงเราก็สำเร็จค่ะแล้วยิ่งถ้าเกิดเราอยู่ในบรรยากาศเราอยู่กับคนที่ เคยสำเร็จแล้วอะหนูเชื่อว่านั่นคือคนที่เราคบแล้วคนที่ใกล้ชิดนั่นแหละคนนั้นจะนำพาให้เราอะก๊อปปี้อย่างก๊อปปี้อย่างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราอยู่ใกล้ใครเราอยู่ใกล้คนสำเร็จเราอยู่ใกล้คนเก่งเราก็จะสำเร็จค่ะเราก็จะเก่งค่ะนั่นแหละค่ะนั่นคือคนที่เราคบนะคะเขาบอกว่าวันนี้เราจะสำเร็จได้คือหนึ่งหนังสือที่เราอ่านถูกต้องไหมคะแต่วันนี้หนังสือเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่านแล้วแต่ศึกษาในอินเทอร์เน็ตเราก็เลือกศึกษาได้นะคะแล้วคนที่อยู่ใกล้เนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์นะเราอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังบวกไหมเราอยู่ใกล้กับคนที่ negative เราก็ต้องถอยห่างนะคะอย่างหนูเนี่ยเอาเป็นว่าหนูหนูเจอมาทุกรูปแบบเพื่อนก็มีหลากหลายเพื่อนที่ดีก็มีเยอะเพื่อนที่ไม่ดีก็มีเยอะแต่เราก็ค่อยคัดสรรเอาใครที่แบบว่าไม่ดีเราทำให้เราเดือดร้อนเขาค่อยๆถอยถอยห่างไปแต่หนูเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนค่ะเนี่ยอย่างล่าสุดนะคะเอาวันนี้เราถึงมาคุยพูดคุยกันนะคะอย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยหนู up slot แปดเนี่ยแต่เชื่อไหมคะหนูเกือบไม่ได้ up slot เพราะว่าเมื่อวันก่อนคือเพื่อนเดือดร้อนเนี่ยค่ะ คือเราเพื่อนเดือดร้อนเนี่ยเราก็เห็นเพื่อน เราเห็นความเดือดร้อนของคนอ่ะเราก็อดช่วยไม่ได้แต่เพื่อนคนเนี้ยหนูช่วยเขามามากกว่าสี่ปีค่ะ อ่าน่าจะหมดเงินกับเขามากกว่าครึ่งล้านอ่ะคือหมดมีปัญหาอะไรก็โทรโทรโทรเราก็ให้มาต่อเนื่องเรื่อยๆก็เคยสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่ละก็คือจะมอบอาชีพธุรกิจออกแคทให้เขาแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ทำพอเขาไม่ทำแล้วบอกฉันจะไม่ช่วยแล้วนะก็คือตั้งธงตัวเองไว้แต่ล่าสุดโทรมาบอกว่าเดือดร้อน ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมีเหรียญอยู่ก็เดี๋ยวจะขายเหรียญให้ดูสิด้วยความแบบใจดีของตัวเองแล้วเชื่อไหมคะขอบคุณพระเจ้าวันนั้นนะทั้งวันสวอปเหรียญไม่ได้เลยจะขายเหรียญให้เขาเพื่อที่จะใช้หนี้ให้เขาห้าหมื่นบาท swap เหรียญไม่ได้ จนไม่ตอนแรกก็กะว่าถ้าเกิดเราบอกพี่แอนพี่แอนต้องไม่ให้ขายแน่ๆแต่พอมัน swap ไม่ได้ไงคะก็เลยต้องโทรปรึกษา upline upline บอกว่า น้องแนน การที่เราช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่มันจะต้องมี limit ในการช่วยเหลือนะคะถ้าเกิดวันนี้เราช่วยเหลือเขาในรูปแบบเนี้ยเขาก็จะไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งเขาเองได้ ลองวันนี้ลองดูซิถ้าเกิดวันนี้เราไม่ช่วยเขาเขาจะยืนด้วยลำแข้งเขาได้ไหม นั่นแหละค่ะแล้วก็เลยเป็นเป็น โอกาสของเราโอกาสที่ดีของเรานะคะที่เรายังมีเหรียญพอที่จะ up slot แปดค่ะแล้วก็เพิ่ม ทำให้เราเติบโตในธุรกิจอีก step หนึ่งเพราะว่านั่นคือเป้าหมายของหนูนะคะเป้าหมายของหนูหนูต้องอยู่ในสล็อตที่สิบ นะคะภายในปีนี้แต่เมื่อวานนี้จับมือกับพี่แอนว่าวันนี้เราจะขออยู่สล็อตที่สิบเดือนมิถุนายนนะคะพี่ วันนี้เราจะต้องเราจะต้องย่นระยะเวลาเป้าหมายของเราให้สั้นขึ้นด้วยการคือต้องลงมือทำอย่างหนักนะคะก็มาวางแผนกับทาง upline ค่ะว่าเราจะทำงานแบบไหนเพื่อที่ว่าจะขยายทีมให้ได้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เหรียญโดยที่เราจะสามารถ up slot ขึ้นเป็นสล็อตที่เก้าที่สิบภายในเดือนมิถุนายนนี้ให้ได้ นั่นแหละค่ะนี่คือพลังที่เราส่งต่อเราอยู่กับใครคนคนที่เขามีพลังบวกแล้วคนที่เขาจะสามารถสร้างแต้มต่อให้เราได้อะเราก็สมควรที่จะอยู่ใกล้ชิดคนนั้นถูกต้องไหมคะแต่วันนี้เราก็ไม่ได้ว่าใครนะคะอย่างชีวิตแต่ละคนก็มีผิดพลาดมาแต่ไม่เป็นไรสิ่งที่ผิดพลาดมาก็ขอให้เราเริ่มต้นใหม่เราตั้งสตินะคะแล้วเราก็ต้องยืนด้วยลำแข้งเราให้ได้นะวันนี้หนูเติบโตมาได้ด้วยหนูไม่เคย ไม่เคยขอใครไม่เคยยืมใคร นะคะแบบ จนถึงขนาดสมัยก่อนแต่ก่อนที่ไม่เคยไม่เคยไม่ไม่มีงานที่เป็นมั่นคงอะนะคะก็ถึงขนาดแบบค่าน้ำค่าไฟไม่ไม่มีอะไม่มีจ่าย คือถึงขนาดนั้นเลยลูกจะไปโรงเรียนแต่ละวันอะคือไม่มีเงินที่จะให้ลูกไปโรงเรียนแต่วันนี้เราต้องอดทนว่าเราจะทำยังไงเราอายต่อการที่เราจะไปยืมเงินคนอื่นแต่เราไม่อายทำกินหนูก็หาขายของในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะขายชิ้นเล็กชิ้นน้อยขายในในออนไลน์จนกลายเป็นธุรกิจออนจนกลายเป็นธุรกิจมีร้านค้ามีบริษัทเท่าทุกวันนี้นะคือเราเริ่มต้นจากศูนย์นะคะแต่การเริ่มต้นจากศูนย์จะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบเนี่ยมันจะต้องเหนื่อยก่อน นะคะต้องลองผิดลองถูกก่อนเพื่อให้ได้เพื่อเขาเรียกให้ได้ประสบการณ์นะคะแล้วก็เก็บเก็บเครดิตของตัวเองเพราะวันนี้เรามีลูกค้าหนึ่งรายต่อวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีสองรายสามรายสี่รายนี่คือการเริ่มต้น step by step คือหนึ่งสองสามแต่บางคนอยากก้าวกระโดดแบบร่ำรวยเลยก็จะไปอาศัยพวก เสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะไม่แนะนำนะคะทีนี้วันนี้พอเรามาเจอธุรกิจดีๆ Oxcash เนี่ยเราทำง่ายแบบเนี้ยเราจะไม่ทำก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะเราต้องลงมือทำแต่ลงมือทำแบบไหนเพื่อให้สำเร็จก็คือลงมือทำอย่างชาญฉลาดนะคะคือเข้ามาเรียนรู้คือหนูรู้เลยว่าวันนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าระบบเนี่ยเราก็จะไม่สำเร็จเราก็จะไม่สามารถเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพอะเป็นมืออาชีพได้อย่างสง่างามเราต้องเข้ามาเรียนรู้พอเราเข้ามาเรียนรู้เข้าระบบเกาะติดระบบแต่การลงมือทำก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะเราต้องลงลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าใครก็ตามที่เราเห็นเนี่ยคือเรามองว่าเป็นผู้มุ่งหวังหมดเลยแล้วยิ่งตอนเนี้ย ไอ้กระเป๋า wallet อ่ะมันจะเสร็จภายในเร็วๆเนี้ยเราก็นั่งลุ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแต่หนูเชื่อนะคะว่าภายในไม่น่าจะหลังสงกรานต์เนี่ยหนูเราพวกเราจะได้ข่าวดีว่าพวกเราจะมีกระเป๋า wallet เป็นของตัวเองแหละ นะคะทีนี้วันนี้หนูต้องยอมรับหนูหนูต้องบอกนะคะว่าหนูอะ เราต้องรับผิดชอบอะแล้วซื่อสัตย์ในเป้าหมายของตัวเองอย่างเป้าหมายของหนูคือสล็อตที่สิบภายในปีนี้หนูก็จะต้องทำให้ได้นะคะแล้วเราต้อง รับผิดชอบในความสำเร็จของหุ้นส่วนหรือผู้ที่เข้ามาจอยงานกับเราเราต้องรับผิดชอบเขาคือการนำเขาให้สำเร็จเหมือนเรา จับมือเขาแล้วก็ลงไปช่วยมือเขานะคะสามเราต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของ upline ไม่ว่าพี่แอดพลอยพรมหรือว่า upline สูงของเราเราต้องรับผิดชอบความรู้สึกที่ดีตรงนั้นนะคะว่าเราอ่ะจะสำเร็จให้เขาเห็นเพราะเราเชื่อว่าทุกคนมองเราอยู่ค่ะ ทุกคนมองเราอยู่มองเห็นความสำเร็จของเราในระยะอันใกล้นี้นะคะ ทีนี้วันนี้ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้นะคะเราต้องมือลงลงมือทำอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างที่แนนเคยบอกนะคะแล้วบุคลากรของเราไม่ว่าที่อยู่รอบใกล้เนี่ยรอบข้างเราทุกคนนะคะนั่นคือเป็นเป็นผู้มุ่งหวังของเราทั้งหมดนะคะเราสามารถพูดได้หมดเลยเราสามารถบอกเกี่ยวกับสิ่งดีๆของ Oxcash ได้หมดเลยนะคะวันนี้แนนใช้ชีวิตอย่างมีความหวังค่ะเพราะแนนรู้ว่าความหวังคือคือการหล่อเลี้ยงการดำรงชีวิต แนนเชื่ออย่างนั้นนะคะ และความฝันอ่ะมันก็จะเป็นพลังงานที่จะผลักดันให้ให้การทำงานของแนนแบบสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้ววันนี้แนนต้องการฝึกฝนตัวเองอย่างมากนะคะก็จะปรึกษาพี่แอนบ่อยๆว่าหนูจะทำยังไง แล้วตอนนี้หนูมองเห็นว่าผู้นำแต่ละคนที่เติบโตและ up slot กันเยอะๆขึ้นอ่ะจากการที่เอาคน เอาคนจำนวนมากๆให้เข้ามาอยู่รวมกันแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Oxcash ให้ได้เยอะที่สุด หนูมองเห็นว่าทำไมเขาสำเขาเขาสำเร็จอย่างรวดเร็วหนูเลยมองเห็นว่าเอ๊ะอันนี้แหละมันเป็นหนทางที่อีกทางหนึ่งนะคะก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดหลังสงกรานต์เนี่ยหนูอยากจะเปิดศูนย์ย่อมย่อมนะคะศูนย์การเรียนรู้ให้พี่แอนให้พี่ก้องหรือคนที่หรือว่า พี่แอดพลอยพรมลงมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูมองเห็นนะคะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรารวมเพื่อนเราญาติเราหรือคนที่เราอยากจะแนะนำเขาอ่ะให้เขามาเป็นจุดศูนย์รวมมาอยู่ที่บ้านเราอะค่ะเหมือนเปิดห้องศูนย์การเรียนรู้อีกจุดหนึ่งหนูว่าอันนี้น่าจะได้ผลเพราะว่าเราก็ต้องก๊อปปี้ในในในกลุ่มของคนที่เขาสำเร็จแล้วอะนะคะ คือเราก็มองแล้วเราก็เอามาเป็นแบบอย่างนะคะก็อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะคะก็เลยมองว่าเอ๊ะเราน่าจะทำ สิ่งเนี้ยคือคือมันเป็นจุดสิ่งที่เรามันเป็นจุดประกายว่าเราสมควรที่จะทำจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะแล้วในส่วนที่จะไปขายงานต่างประเทศก็ต้องทำนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็วางแผนกันไว้ว่านี่เขาเริ่มออกหุ้นส่วนออกบวชแล้วออกบวชแล้วก็เดี๋ยวหลังเราจังหวะพอเขาออกบวชปุ๊บเราก็มาติดสงกรานต์นะคะก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็มาวางแผนกันว่าเดี๋ยวจะลงไปอินโดเมื่อไหร่จะลงไปดูไบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันเพราะตอนนี้งานขายหมากของหนูก็มีต่อเนื่องเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรตรงนั้นเราใช้ออนไลน์ได้ นะคะคือ ทำไมแนนถึงทำงานเยอะแต่เชื่อว่าการทำงานเยอะเนี่ยเราสามารถ manage ได้หมดนะคะจัดสรรได้หมดค่ะเพราะคนเรามันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันเนาะเลยอยากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะบางคนทำงานทำงานอยู่ไม่กี่อย่างแต่คิดว่าเรายุ่งยุ่งยุ่งแต่พอมามองว่าเรายุ่งวันนี้เรายุ่งเราได้ตังค์ไหมถ้าเกิดเรายุ่งไม่ได้ตังค์ต้องวางก่อนค่ะแล้วก็มามองว่าไอ้สิ่งที่เรายุ่งแล้วเรายุ่งยุ่งเราได้ตังค์อ่ะเราไปโฟกัสสิ่งนั้น นะคะวันนี้แนนยุ่งแต่แนนได้เงิน แต่ความยุ่งของหนูนะหนูสามารถจัดเวลาของหนูได้ตื่นเช้ามาออกกำลังกายช่วงบ่ายช่วงบ่ายถึงไปออกทำงานพอทำงานเสร็จกลับบ้านสามทุ่มก็มีสองทุ่มก็มีแต่เราได้งานได้เงินนะคะแต่มองว่ายุ่งไหมบางคนก็มองดูเหมือนยุ่งนะแต่หนูหนูคิดว่าหนูไม่ได้ยุ่งหนูสามารถจัดสรรได้นะเลยอยากบอกทุกคนว่าให้ทุกคนนะจัดสรรเวลาเพราะเวลามันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเราแล้วเวลาอะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยเราเอากลับคืนมาไม่ได้เวลาเอากลับคืนมาไม่ได้ นะคะต้องใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะต้องใช้เวลาที่ที่เรายังยังมีอยู่ให้มันมีคุณค่ามากที่สุดนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นไหมจะมีวันพรุ่งนี้กันกันอีกสักกี่วันค่ะและอยากให้พวกเราทำอะไรที่มันทุ่มเททุ่มเทแล้วทุ่มสุดกำลังนะคะแล้วเราจะได้สิ่งที่ที่มันสุดยอดในชีวิตของเราที่เราไม่เคยได้มานะคะวันนี้แนนขออยากจะแบ่งปันนะคะว่าให้ทุกคนอ่ะใช้ ทำงานอย่างมีสติแล้วทำงานอย่างอย่างมีความหวังแล้วมีเป้าหมายนะคะแล้วพลังทุกอย่างมันจะเข้ามานะคะพอเข้ามาแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราแต่ล้านได้อยู่ได้อย่างง่ายๆได้ค่ะนะคะหนูเชื่อแบบนั้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะแล้วก็อยากจะบอกคนใหม่ที่เข้ามานะคะว่าวันนี้คุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วนะคะแล้วพวกเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทยนะคะขอบคุณมากค่ะขออนุญาตคืนไมค์ค่ะ